สวัสดีค่ะวันนี้มาป้าปุณ
สวนป้าบุญนะคะ แล้วมาเจออะไรเนี่ยลูก
นี่ หน
หูนูฮิปโปแคระใช่ไหมคะอุ้ยน่ารักจังเลยกำลังกินอะไรอยู่นะลูกนะ อาหารที่เขากินก็เป็นอาหารหรือว่าเป็นลำน่ะลูก
ลำมา
หรอ แล้วมีอะไรตัวใหญ่ๆอยู่ข้างๆหนูเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์
โอ้โหไดโนเสาร์มีหาง หางมันกระดิกได้ด้วย
มีเสียงพัน
ป่ะเราไปสั่งอาหารดีกว่าเราได้โต๊ะที่21นะคะ เดินตรงไปเลยค่ะ ว้าวทำไมมีที่ตีบาร์บี้ บาร์บี้ตรงนี้ก็น่ารักเข้าไปข้างในหน่อยสิ เร็วๆเข้าไปหน่อย ว้าวเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ครับ น้องวินเทจถือตั๋วเลยอ่ะลูกอ่ะตี ถือตั๋วตรงนี้ เดินไปเลย ว้าย นี่ไงสวนป้าบุญตรงนี้น่าถ่ายรูปจังเลยอ่ะ
มีปลาด้วย
ไป มีปลาคาร์ฟด้วยใช่ไหมคะ My God My God มีปลาคาร์ฟด้วย
นู่นแม่
ไปดูปลากันสิครับ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารก่อนแล้วเราค่อยมา เอ้า มีเป็ดด้วยเหรอลูก แต่เราไปสั่งอาหารก่อนแล้วเราก็
มาดู
ค่อยมาถ่ายรูปกันใช่ไหมคะ อันนี้หรือเปล่านะโต๊ะที่21อ่ะ ใช่อันนี้ไหมนะ
จะบอก
ไหนดูก่อนโต๊ะแรกหรือเปล่าไหนไปดูซิ21หรือเปล่า signature ทางร้านค่ะ
signature ทางร้านจะมีไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลค่ะ แล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลา แล้วก็ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนค่ะ
อืม
แล้วก็ข้าวผัดต้มยำปลาบุญค่ะ
อ๋อ ข้าวผัดต้มยำ
อะไรนะไข่
ไข่อะไรเห
อะไรนะ
ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลค่ะ
รอ
ไหนดูรูปที่แบบไหน
จะมีรูปให้ดูอยู่ค่ะ อยู่ในเมนูเลยค่ะ
ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเล
เปิดไปอีก
ประเภทต้มใช่ไหมคะ
เป็นไข่ตุ๋นเนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นหม้อไฟ ประเภทต้มก็จะมีแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ แล้วก็ต้มยำปลากระพงต้มยำทะเล
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ หมูตุ๋นหม้อไฟแล้วก็เนื้อตุ๋นหม้อไฟค่ะ
อ๋อยืดไอ้นิ่มไหม
นิ่มค่ะ อ่อนอยู่นะคะ
เลย
อืม
ประเภทต้มเหรอ
อืม
นี่หอยจ้อปูหนึ่งที่เลย
หอยจ้อหนึ่งนะคะ
ข้าวอบสับปะรด
L 7ไข่เยี่ยวม้าใส่ปลาเผา L 8หมูสับ L 9
น้องวินเทจมาสั่งสิลูกอยากกินอะไร
เอา L 7แล้วกันอ่ะ หมูสับเอ้ย
L
L 8 L 8
เป็น
L8 เป็นไข่ตุ๋นที่
ไข่ตุ๋นหมูสับเหรอคะ
อ่า
ได้
ไอที่เป็น signature ทางร้านเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่
มีน้ำพริกด้วยนะ
ยัง ไม่กินนะมั้ง
หรืออ๋อไม่กิน
เออ เอาปลานี่สั่งปลาปลาอะไร
ปลาอะไรดี มีปลากระพงราดน้ำปลา
ไหน
นี่ไง ของลูกลูกจะกินอะไรดีครับ
กินอะไรก็ใหญ่
กินอะไรก็ได้
ก็ไข่นี่ไงนะเออ
อ๋อลูกเอาไข่ตุ๋นแล้ว
กิน แม่หนูนอนดูปลาด้วย
ไข่ตุ๋นจ้อ
ดูปลา
นอนดูปลาคาร์ฟเลยนะเนี่ย มาดูซิปลาตัวใหญ่ไหมคะ
ปลาคาร์ฟอยากกินนิ้วหนูด้วย
ปลาตัวใหญ่ไหมลูก
จ้ะ
ใหญ่เลย
ดูล่อมือ
โอ้โห
ไม่ดูปลานิลเต็มเลย
แล้วมีปลาอะไรตัวดำๆด้วยลูก ปลาอะไรตัวดำๆด้วย
ปลานิล
ไหนอุ้ยปลาอะไรเนี่ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลย
ปลานิลนะครับ ตัวนี้อยากกินไหม
ว้าว เท่ามือเลยโอ้ตัวใหญ่เท่าหน้า
ตรงนี้เห็นไหมแม่มันมาแล้ว
ครับ ใหญ่มากเลยอ่ะลูก
อุ้ย
อุ้ย อย่าทำแรงเดี๋ยวโดนโทรศัพท์มาตกแตกนะ ตัวนี้มันกำลังมา มันเห็นคน มันคงคิดว่าจะได้กิน อย่าเอามือไปใส่นะ มันกัดนิ้วขาดเลยนะ
ตัวนี้โคตรสวยเลย แม่เห็นปลากระโดดตรงนั้นด้วย
เหรอ
อู้แม่โดนแล้วปลาได้แล้ว
มาได้แล้ว
นี่ ดู มาม่าเป็ดอะ
อะไรนะลูก
เป็ด
ไหน อ๋อ มีเป็ดด้วย เห็นมีม้าด้วยนะคะ
แม่กระต่ายเหรอไม่ใช่ใจเต็มเลย
ไปดูซิบ้านอะไรเอ่ย ตีบ้านอะไรนี่
บ้านน้องเป็ด มันอยากไปเล่นสวนสนุก
อุ้ยทำไมปลาตัวใหญ่จังเลยอ่ะลูก
ไหนอ่ะ
นี่ เวลาเราเดินเจอปลาตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
นึกว่าปลา
โอ้ยสงสัยข้างในต้องมีไข่แน่เลยนะเนี่ย
ไข่
มีไข่หรือมีตัว
มีลูกมันอุ้ย
ลูก
แม่ปลา ลูกกระทง
อะไรนะ
ลูกกระทง
อ้าวเหรอ มีตัวเล็กด้วยเหรอลูก เขาให้ปีนขึ้นหรือเปล่าลูก หนูลองขึ้นไปซิ หนูขึ้นได้ไหม มันขึ้นยังไง ขึ้นตามปุ่มเหรอลูก แม่จะดูว่าวินเทจมีการทรงตัวได้เก่งหรือเปล่า แข็งแรงหรือยัง ว้าว แข็งแรงแล้วนี่นะ
ไม่ต้องจับมือเลย
เก่งมาก เก่งมาก ตรงนี้ก็เป็นที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะสวนสนุกของเด็กๆนะคะ เวลาคนโตเขานั่งทานข้าวนะคะผู้ปกครองทานข้าวเด็กๆก็จะมาเล่นเป็นมุมนี้นะคะ แล้วก็มีสัตว์ให้ชมด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมสัตว์นะคะ วินเทจไปดูสัตว์สิลูกมีอะไรบ้างป่ะ
อุ้ยแม่นกแก้วนกแก้ว
ไหนไป ไหนนกอะไรบ้างไปดูซิ ไหนวินเทจจะตอบถูกหรือเปล่านะเอากรงแรกก่อน
อันนี้นกที่ชอบ
กรงแรก
แยกของ
ตีกรงแรกนี่คืออะไร ไหนนะใช่ sugar ไหม
ใช่ครับซูเปอร์ไรเดอร์
เฮ้ยน่ารัก sugar อะไรนะ
ซูเปอร์ไรเดอร์
sugar ไล sugar
ไรเดอร์
glider เขาเรียกว่า sugar glider ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอ้าวเหรอคะว้าวทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
ไรเดอร์
เธอ
อันนี้
นู่นเธออยู่ฝั่งนู้นนะเธอกัดอุ้ยนี่นี่อยู่ในรูตรงนี้ก็มี
เห็นไหม
ไปอยู่ในมะพร้าวไหนไปดูตัวอื่นสิคะ
ปลา อันนี้นกอะไรน่าจะได้
อันนี้อะไรเขาอ่านว่าอะไรลูก
นกแก้วเหรอ
นกแก้วอะไรนะคะ
อะไรก็แก้วเหรอ
เพื่อนๆอ่านให้น้องวินเทจหน่อยน้องวินเทจยังอ่านไม่ออกเลยนกแก้วอีเคลตัสใช่ไหมคะ
อีสตัดอย่างดื้อ
ว้าวอีเคลตัสจำไว้นะลูก
ไม่รู้อันนี้นกที่
นี่
ป่า
สีสวยนะคะ
เอาอะไรก็เก็บเข้าไปได้
อ้าวอันนี้ก็เป็นนกแก้วเหมือนกันนกแก้ว cockatiel
นกปลาเทล
วายอุ้ยมีหลายสีมากเลยนะลูก
ก็เล็บเทล
นี่ไงมีหลายสีมากเลยค่ะ โอ้ my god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 
แล้วอ่อนไปฟาร์ม
มาดูเป็ดสิคะเป็ดเป็ดเป็ด น่ารักจังเลยอ่ะ
มันน่าจะมารอก่อน มาให้
ตีดูเป็ดกับปลาคาร์ฟมันอยู่ด้วยกันได้ด้วยเหรอลูก เป็ดกับปลาคาร์ฟอยู่ด้วยกันเหรอครับ โอ้ และที่นี่ก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลยนะคะ
น้ำไม่
เป็ดสีอะไรครับ
สีขาว
สีขาวป่ะ
ไม่เอานะ
เราเดินอ้อมไปตรงนู้นดีกว่า วินเทจเดินให้ตรงจุดหน่อยสิครับนี่เขาเดินตามหินแบบนี้ เดินอ้อมไปหาป้าเลยเราอยู่คนละฝั่งกับป้านะนี่ เราอยู่ทางเข้าใช่ไหมครับ
อยากไปดูตรงนี้
ป่ะไปดูป่ะ
ที่ แม่อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยลูก
ลูกอะไรอ่ะ
สงสัยเป็นตัวคัดกรองสิ่งสกปรกนะคะ ไป
หรือว่าระเบิด
เป็นตัวกรองสิ่งสกปรก
แม่จังลอยทำตรงนี้ก็มีอีก
นะครับ
ตรงนี้ก็มี
มีเยอะเลยครับไป
อยากเข้าไปเล่น
อย่าเข้าไปเล่นไม่ได้มันเขาห้ามตีเขาจะเอาเต่าไปไหน อ๋อ
น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลย
แม่หนูอีก
มีหนูด้วยหนูวิ่งเข้าบ้านด้วย
แม่นี่ไงแม่หนูเต็มเลย
<laughs> ว้าววินเทจนู่นมีน้ำตกแล้วก็มีไดโนเสาร์อยู่ข้างบนด้วย
แม่แม่
อะไรนะลูก มีแพ้ด้วยเหรอครับ
แม่คิดว่าโย
อันนี้อะไรอ่ะลูก
แม่ไม่ได้เขาด้วย ไม่รอ
อะไรครับ
จะมีเหรอแม่มาดูนี่หน่อย
ไหนอ่ะ
จะมีเหรอ
ลิงมาโมเสส
ฮะ
ลิงมาโมเสส
หายากมากเลย
หายากมากเลยไม่ได้อยู่ในไทยนะเนี่ย มันอยู่ที่ไหนนะ
มาเลเซียมั้ง
มาเลเซียเหรอครับ
หรือจะยังไม่ไป
หรอ วินเทจมาดูปลาคาร์ฟเต็มเลยลูก โอ้โห วินเทจไปยืนอยู่ตรงนั้นหน่อย แม่จะถ่ายรูปให้
เนี่ย
ครับปลาคาร์ฟทำไมเยอะจังเลยอ่ะลูก
นับพัน หนูตกไปต้นนี้
ตรงนี้เป็นสวนไดโนเสาร์นะคะ ว้ายทำไมอู้ไดโนเสาร์ข้างหลังน้องวินเทจตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ไปอ่ะ
เราต้องเดินข้ามไปฝั่งนั้นดูซิป่ะ ระวังลื่นนะคะ ดูวินเทจนะคะ จะข้ามไปได้หรือเปล่า แม่จะคอยดู แม่จะไปรับอยู่ฝั่งนั้นนะ เดินไปเลยค่ะ เก่งจังเลย <coughs> มาเรามาเจอกันทางนี้สิครับ ว้าว ว้ายเป็ดลอยน้ำด้วยลูก วินเทจมาดูเป็ดลอยน้ำแล้ว ทำไมเป็ดน่ารักจังเลย
เป็ดมันตัว
อันไหนไปชูมือให้เป็ดดูสิ เจ้าเป็ดน้อยกับกาบ น้องวินเทจมาเล่นด้วยแล้ว
แม่คะตอนแม่เข้าห้องน้ำมันเห็นปลาบึกวิ ปลา อะไรนะ
อลิเกเตอร์เหรอ
ไม่ใช่คล้ายๆปลาบึกกับปลาสวายกับ ปลาเทพา
ปลาดุก
คล้ายเทพาเลย
เหรอครับ วินเทจก็จะทานเป็นหอยจ้อนะคะ แล้วก็เป็นปลาเมนูของเด็ก เจอปลาอะไร
บึก
ปลาดุก
ไม่ใช่ปลาบึก
ระวังตกนะลูก ทานข้าวครับ ตีทานข้าวครับผม ทานข้าวครับ ทานให้เพื่อนๆดูหน่อยไหนว่ากินเยอะหรือเปล่า ไม่ได้ทานข้าวเก่งไหม เก่งมาก
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
นั่นเองว่าตรงนู้นครับ ไอ้ตรงนู้นนี่คงจะไม่ได้ถมอะตรงนี้ แต่คนจะมาเลี้ยงตรงนี้เยอะ
ดูดิ อุ้ยเป็ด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  เห็น